สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับวันนี้เรายังติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับที่จันทบุรีเมื่อวานเขื่อนคีรีธารนะครับมีการแจ้งระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าก็อยู่ประมาณ สามแสน กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับการระบายน้ำท้ายเขื่อนคีรีธารเมื่อวานนะครับจะใช้เวลาประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับในแต่ละวันเพื่อที่จะพร่องน้ำด้านในออกแต่ว่าผลกระทบสำหรับคนจันทบุรีจะยังไม่เกิดนะครับ ที่หนักสำหรับเรื่องของสถานการณ์ก็คือที่เพชรบูรณ์กับพิษณุโลกเมื่อวานนะครับไปดูที่เพชรบูรณ์ก่อนครับเมื่อวานที่เพชรบูรณ์ถือว่าเป็น อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีความเสียหายเกิดขึ้นจากน้ำหลากและท่วมในตัวเมืองเพชรบูรณ์ นี่นะครับคุณผู้ชมโอ้โหหนักมากนะฮะ ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับสำหรับเพชรบูรณ์ กรณีที่ถูกน้ำหลากท่วมครั้งนี้นะครับซึ่งทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางจังหวัดรวมถึงทหารก็เร่งให้ความช่วยเหลือนะครับ คุณชัชวาลเบญจสิริวงศ์นะครับผู้รองผู้ว่าเพชรบูรณ์แล้วก็นายอำเภอหล่มสักเมื่อวานไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะถ้าคุณผู้ชมเห็นดูนะฮะ น้ำแดงมากนะครับแล้วก็หลากท่วมแบบนี้ ครั้งที่สามแล้วนะครับรองผู้ว่าบอกว่าฝนตกหนักรอยต่อระหว่างด่านซ้ายเลยกับหล่มเก่าเพชรบูรณ์เมื่อ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะก็ทำให้เกิดน้ำหลากท่วม พื้นที่ตำบลศิลาตำบลตาดกอย ปัจจุบันก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับผู้ว่าเพชรบูรณ์มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งให้ความช่วยเหลือนะครับสำหรับพื้นที่หล่มสักที่รับน้ำมาจากต่อหล่มเก่าปัจจุบันน้ำไหลท่วมบ้านชาวบ้านและพื้นที่ทางการเกษตร ระดับน้ำขึ้นถึงจุดสูงสุด เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับปัจจุบันปัจจุบันระดับน้ำทรงตัวแล้วก็ลดลงต่อเนื่อง อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนะครับลดลง ในแต่ละชั่วโมงนะครับก็สัก สองสาม วันจากนี้จะเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่าอาจจะมีน้ำค้างทุ่งอยู่บ้าง ผู้ว่าเพชรบูรณ์ก็ขอให้หน่วยงานทุกหน่วยนะครับเร่งผลักดันน้ำที่อยู่ค้างทุ่งลงแม่น้ำป่าสัก มีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า แปดพัน คนนะครับประมาณสัก สองพัน ครัวเรือน ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอหล่มสัก แล้วก็ได้รับ ผลกระทบเนี่ยจะอยู่ที่ตาลเดี่ยวประมาณ สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตอนนี้ความช่วยเหลือประชาชนที่อยู่พื้นที่น้ำท่วมนะครับก็มีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าชาวบ้านเองสมัครใจที่จะอยู่บ้านไม่อพยพไปไหนนะครับ ภาค ราชการเองก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือสำหรับคนที่มีความต้องการอยู่ในบ้านเพื่อ รักษา สิ่งของนะครับก็กลัวของหายว่าทางนั้นนะฮะ คุณชาครินอินอิ่มวรปราชนายอำเภอหล่มสักบอกว่าที่หล่มเก่านะครับมีการแจ้งเตือนพื้นที่อำเภอหล่มสักก่อนที่น้ำจะมาถึง จึงมีการแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่หล่มสักเนี่ยยกของมีค่าก็คือหล่มเก่าเนี่ยอยู่เหนือหล่มสัก พอน้ำท่วมหล่มเก่าทางหล่มเก่าก็เลยแจ้งมานะฮะ ก็เลยความเสียหายเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นท่วมบ้านเรือนแต่ว่าความเสียหายเรื่องทรัพย์สินเนี่ยจะมีน้อยนะครับเพราะว่ามีการแจ้งเตือน ตอนนี้ ก็ขอให้ชาวบ้านนะครับแจ้งเตือน รับฟังการแจ้งเตือนของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นระยะระยะนะฮะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับแต่ว่าล่าสุดทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำก็แจ้งว่าฝนจะแผ่วนะฮะหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่มีฝนตกนะครับคือตกแต่ตกน้อยกว่าในห้วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะน้ำที่ท่วมอยู่ขณะนี้รวมถึงน้ำที่ อยู่ในอ่างนะครับตอนนี้มีการเสนอให้ทางกอนชเนี่ย เร่งพร่องน้ำออกให้มากที่สุดนะครับแต่ว่าการพร่องน้ำออกเนี่ยจะไม่กระทบกับริมสองฝั่งน้ำที่อยู่ท้ายน้ำนะฮะ ก็เรียกง่ายๆคือจะใช้ระบบชลประทานเป็นหลักสำหรับการรองรับน้ำที่จะระบายน้ำออกให้เต็มศักยภาพนะครับเพราะว่าประมาณวันที่ เจ็ดแปด กันยายนเป็นต้นไปจะมีฝนตกหนัก แล้วก็ช่วง ยี่สิบ กันยายนไปแล้วนะครับจะมีฝนตกหนักมากในพื้นที่อีสานกลางตอนบนกลางตอนล่างรวมถึงภาคเหนือบางแห่ง นะครับเพราะว่าถ้าไม่รีบพร่องน้ำออกก็จะไม่มีพื้นที่สำหรับรับน้ำและก็ชะลอน้ำที่ฝนจะตกหนัก นี่เป็นสถานการณ์ที่เพชรบูรณ์ขยับไปดูที่พิษณุโลกนิดนึงครับคุณผู้ชม พิษณุโลกก็ไม่เบานะฮะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าหนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับ ทหารจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมทบที่สามสิบเก้าเมื่อวานไปที่ชาติตราการนะครับ พร้อมกับกองพันทหารช่างที่สามศูนย์สองกรมทหารช่างที่สามนะฮะก็ไปช่วยชาวบ้านทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับเพราะว่า ถูกน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินโคลนไหลมากับน้ำ ท่วมไปในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยบ้านที่อยู่เชิงเขาหรือว่าเป็นร่องน้ำตามไหล่เขานะฮะเวลาฝนตกหนักๆน้ำมันจะหลากแบบนี้นะครับและดูสภาพความเสียหายนะคือในบ้านมีแต่โคลน นี่นะครับเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเมื่อวานทหารไป ให้ความช่วยเหลือนะครับก็ เป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับของส่วนราชการที่ช่วยกัน นะครับ จุดที่หนักที่สุดก็คือที่ท่าสแกอำเภอชาติตระการนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหนักมากพอสมควรนะครับ มีปริมาณน้ำมากทั้งสองตำบลฮะในพื้นที่ชาติตระการก็คือที่ตำบลชาติตระการแล้วก็ตำบลท่าสแก นะครับระดับสะพานข้ามลำน้ำ หมู่สี่ตำบลท่าสแกเนี่ยน้ำอยู่ที่ประมาณแปดเมตรแต่ถ้าจุดวิกฤตก็คือแปดเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตรตอนนี้ต่ำกว่า ต่ำกว่าจุดวิกฤตสามสิบเจ็ดเซนนะครับก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ส่วน ที่ หมู่สี่บ้านท่าสแกน้ำป่าไหลหลากดินโคลน ไหลมากับน้ำนะครับท่วมบ้านชาวบ้านหมู่ห้าบ้านนาม่วงตำบลท่าสแกเนี่ยตอนนี้ก็ประสบเหตุเช่นเดียวกันก็ผู้ว่าพิษณุโลกขอให้ส่วนราชการที่รับผิดชอบนะครับไปเร่งให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านนะครับ คุณอำนวยม่วงทีมนายกเทศมนตรีป่าแดดนะครับก็ ประสานให้เจ้าหน้าที่นะครับในพื้นที่ลงไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็ดูว่าอะไรชาวบ้านที่มีความต้องการในเร่งในช่วงเร่งด่วนช่วงที่เกิดน้ำท่วมน้ำหลากแล้วก็ลดลงไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็ให้เข้าไปช่วยเหลือก่อน นี่เป็นที่พิษณุโลกนะครับ ขยับไปดูที่อยุธยานิดนึงฮะมีรายงานเข้ามาล่าสุดนะครับคุณผู้ชม เรือพ่วงลากนะครับ สินค้าที่เดินเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา ปรากฏว่า กระแทกกับตอหม้อสะพานกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อประมาณ เก้าโมงสิบห้า ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม คือลักษณะของเรือเนี่ยเขาเลือกเขาลากมาเป็นพ่วงนะครับลำเลียงมากำลังจะเข้ากรุงเทพปรากฏว่า มาถึงแถวแถวสะพานข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาสะพานเลี่ยงเมืองนะฮะที่ชาวบ้านเขาเรียกกันสะพานสามห้าหกรอยต่ออยุธยากับบางปะอินเนี่ย ปรากฏว่า เรือพ่วงท้ายเนี่ยไปกระแทกกับตอหม้อสะพานคุณผู้ชม คือชาวบ้านที่นั่นบอกโอ้โหมันดังมากนะดังจนแบบคนนึกว่าสะพานถล่มลงมา วิ่งออกมาดูแล้วก็มาถ่ายภาพเนี่ยนะฮะ พอเกิดเหตุปุ๊บคนเรือก็เลยตัดเชือก เรือพ่วงที่ประสบเหตุเนี่ยออก นะครับแล้วก็ให้ลอยลำไปจากนั้นก็พยายามลากเรือพ่วงเนี่ย ให้ลอดผ่านสะพานแล้วก็ใช้เรือโยงอีกอีกสองลำนะครับไปลากเรือพ่วงที่ตัดไว้เนี่ย เข้าไป ผูกเชือกต่อก็คือง่ายๆก็คือต่อพ่วงเหมือนเดิม นะครับ นี่เป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับคุณผู้ชม แล้วดูว่าตอหม้อสะพานเนี่ยเวลาน้ำมันท่วมเกือบมิดเนี่ยมันมองไม่เห็นนะฮะมันจะกลายเป็นว่าร่องน้ำมันแคบ เพราะว่าเรามองไม่เห็นร่องของตอหม้อสะพานที่มันเป็นฐานขยายออกมา โอ้โหนี่คุณผู้ชม ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะฮะ พี่หน่องนะครับพี่หน่องที่ส่งภาพมาให้เราบอกหนักมากนะฮะเสียงนึกว่าสนั่นหวั่นไหว ทั่วลำน้ำนะฮะ วิ่งออกมาดูแล้วก็ถ่ายภาพไว้ได้แล้วก็เห็นคนตะโกนกันโวกเวกโวยวายนะฮะตัดเชือก โอ้นี่อันตรายมากนะฮะตอนนี้เจ้าท่า สาขาอยุธยากำลังเข้าไปตรวจสอบต่อหม้อสะพานนะครับ จุดนี้สะพานนี้เป็นของ ทางหลวงชนบทนะฮะเดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่จากทางหลวงชนบทมาตรวจสอบ ว่าเสียหายอะไรยังไงหรือไม่ก็ฝากไว้ถึงคนเดินเรือนะฮะ ช่วงนี้น้ำหลากนะครับ น้ำแรงด้วยนะฮะยังไงก็ระมัดระวังอันตรายที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเขื่อนเจ้าพระยายังระบายน้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อวานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับก็อยู่ในลักษณะนี้นะฮะเดี๋ยวจะขยายขยับระบายขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าต้องเร่งพร่องน้ำ ด้านเหนือเขื่อนเจ้าพระยาให้มากที่สุดนะครับก็เนี่ยนะฮะเป็นการระบายลงทางตรงเพื่อให้น้ำไหลออกทะเลให้ได้เร็วที่สุด นะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเดี๋ยวฝนรอบใหม่มาที่บอกว่าจะหนักกันมากเนี่ย น้ำมันจะเยอะนะครับแล้วจะระบายไม่ทัน ก็ฝากไปถึงคนที่อยู่ท้ายน้ำด้วยนะฮะ ระมาเตรียม ตัวนะครับแล้วก็ฟังการแจ้งเตือนของ ทางภาครัฐกับเจ้าหน้าที่นะครับ ขยับของรอเลยฮะอย่างน้อยๆอีกประมาณสักเมตรหนึ่ง นะครับ ที่อยุธยาเสนาถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ถูกน้ำท่วมประจำเดี๋ยวรอดูฮะว่าเรื่องของการให้ความช่วยเหลือ สำหรับ กรณี น้ำท่วมและเป็นพื้นที่รับน้ำเนี่ยเขาจะให้ความช่วยเหลือกันยังไงบ้างพื้นที่รับน้ำไม่ใช่หมายหมายถึงว่าพื้นที่นาข้าวนะครับพื้นที่นาข้าวก็เป็นการให้ความช่วยเหลือ ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดแต่ว่าพื้นที่รับน้ำคือหมายถึงว่าบ้านที่อยู่ริมน้ำเนี่ยเอาละเขาจะต้องถูกน้ำท่วมเป็นประจำ ทางสทนชสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็มีแผนที่จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือก็ประสานกับกรมชลไปแล้วนะครับว่ามันจะมีหลักเกณฑ์หรือช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้าง เช่นเรืออาจจะไม่ขออภัยฮะอาจจะเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือด้านตัวเงินว่าถูกน้ำท่วมขนาดนี้เออก็น่าจะมีเงินชดเชยเขาสักหน่อยเพราะว่าเขาทำมาหากินลำบากในช่วงน้ำท่วม หรือว่าอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวอันนี้รอทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอบกลับมาว่าจะดำเนินการให้ความช่วยเหลืออย่างไรตามหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางนะครับ ส่วนเรื่องของจระเข้เมื่อวานฮะคุณผู้ชม ที่คลองขุดแถวแถว สวนพริกนะครับจระเข้นะฮะล่าสุดจับได้แล้วครับคุณผู้ชมจระเข้เนี่ยฮะตัวประมาณสองเมตร เออมันเข้ามาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ ลอยแบบนี้เมื่อวานคนเห็นก็ตกอกตกใจนะเพราะว่าหน้าน้ำมาแล้วจระเข้มาลอยแบบนี้ ก็ก็หนักพอสมควร นะครับเมื่อคืนจับได้ประมาณตีสองฮะเจ้าหน้าที่จากประมงจังหวัดอยุธยาที่มีความเชี่ยวชาญด้านการจับจระเข้ ก็จับได้นะครับตอนนี้เดี๋ยว นำไปที่ ศูนย์ เพาะพันธุ์ขยายสัตว์น้ำ นะครับก็ เดี๋ยวน่าจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่เดิมแน่นอนฮะธรรมชาติ ก็น่าจะเป็นที่บึงบรเพชรนี่แหละครับเพราะว่าเป็นแหล่งเดียวที่จะมีการ ปล่อยสัตว์น้ำตามธรรมชาตินะฮะ ก็ยังไงช่วงนี้เห็นก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับจระเข้เอ่ยหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่ไหลมากับน้ำหรือว่าสัตว์ที่อาจจะเป็นอันตรายแจ้งกำหนดการนิดนึงฮะพรุ่งนี้ ที่อุบลนะครับทางสทนช รองเลขาสทนชนะครับคุณสุรวุฒิชีวประเสริฐ จะลงพื้นที่ ไปติดตามเตรียมการรับมืออุทกภัยที่ ลุ่มน้ำชีล่างเซบายเซบกและก็ลุ่มน้ำมูลตอนบนที่จังหวัดอุบลราชธานีและก็ยโสธรนะครับสองพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมค่อนข้างหนักนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพรุ่งนี้รองเลขาสทนชจะไปติดตาม ดูการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าฮะส่วนที่อินบุรีรองมาจากชัยนาทถือว่าเป็นจุดเสี่ยง ที่จะมีน้ำท่วมนะครับรวมถึงตัวเมืองสิงห์บุรีด้วยปีที่แล้วนายกรัฐมนตรีกำลังลงพื้นที่ที่สิงห์บุรีและปรากฏว่าผนังกั้นน้ำที่อินบุรีพังตำบลทับยานะฮะก็ทำให้เกิดความโกลาหล เดี๋ยวตรวจสอบความพร้อมกับทางปภ.สิงห์บุรีนิดนึงว่าว่าปีนี้พร้อมรับมือตั้งรับกับน้ำหลากยังไงบ้างคุณนงเยาว์เทพศิริ ไลน์คอเข้ามาสวัสดีครับคุณนงเยาว์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างฮะเป็นยังไงบ้างฮะปีนี้พร้อมไหมครับ
คุณเสกค่ะ พร้อมค่ะ เพราะว่าเรา ท่านผู้ว่าได้ออกติดตามสถานการณ์อยู่เป็นประจำค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ออกไปพื้นที่ด้วยกันมาด้วยส่วนหนึ่งในจุดที่คิดว่าเป็นจุดที่ถ้าเกิดน้ำปล่อยมาแล้วจะเข้าเป็นจุดแรกๆนะคะ
อืม ครับจุดแรกที่จะเข้าของสิงห์บุรีอยู่ช่วงไหนฮะ
อยู่ตำบลชีน้ำลายหมู่หนึ่งค่ะหมู่หนึ่งกับหมู่สอง
อืม
จะมีบ้านบ้านคนเขาอยู่ริมตลิ่งแล้วมันเป็นทางลาดลงพอดีถ้าเกิดน้ำอย่างปีที่แล้วนะคะคุณเสกถ้าน้ำน้ำมาพันเก้าห้าสิบแล้วจะเข้าขึ้นมาหน่อยนึงจะอยู่ประมาณตะตุ่ม
อืม
นะคะ
ครับแสดงว่าพันแปดแสดงว่าพันแปดอันนี้ยังยังไม่กระทบ
แล้ว ยังยังค่ะแต่ว่าชาวบ้านเขาก็เริ่มเขาก็กังวลนะคะว่าปีนี้มาไวเขาก็เลยมีการตื่นตัวคือบางคนก็เก็บของขึ้นกันบ้างแล้วอะไรเนี้ยค่ะขนาดพันห้าเพราะว่าทางอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันเขาก็เข้าไปทุกวันค่ะเข้าไปแจ้งเตือนเข้าไปประชาสัมพันธ์ทุกวันค่ะอันนี้นะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
จุดที่อินบุรีอย่างแถวแถวทับยาเมื่อปีที่แล้วที่นายกรัฐมนตรีไปแล้วก็พังมาพอดีตอนนี้ดำเนินการแก้ไขยังไงครับ
อันนั้นคือของของเขตเทศบาลตำบลอินค่ะคุณเสก
อืม
ทับยาอีกส่วนหนึ่งที่นายกไปนั่นคือในส่วนของอ่า คนละด้านกับที่พังพนังกั้นน้ำของอินบุรีค่ะ
อ่า ครับ
พอตอนนี้คือทางโยธาได้มาปิด ปิดกั้นประตูตรงที่พังเลยค่ะตอนนี้นะปิดถาวรเลยเพราะว่านโยบายจังหวัดคือให้ปิดถาวรไม่ให้ไม่ให้เปิดแล้วเพราะโดยปกติทางเนี้ยจะเปิดเข้าเปิดออกโดยมีแผ่นเหล็กแล้วก็ให้ให้คนละต่างหมู่เข้าพอพนังพังเข้ามาเขาก็เลยปิดเลยค่ะตอนนี้ปิดตายก็โอเคค่ะไม่ไม่ไม่น้ำไม่เข้าแล้วค่ะตอนนี้นะคะค่ะ
อืมจุด
คาดว่าไม่เข้าตรงนี้แล้วเพราะว่ามั่นคงแล้วค่ะ
ครับจุดที่เป็นฟันหลอของอินบุรีตอนนี้แก้ปัญหายังไงฮะ
จุดที่เป็นฟันหลอของอินบุรีจะอยู่ตรงทับยาหลังวัดดอกไม้เลยไปหน่อยหนึ่งซึ่งซึ่งทางโยธาได้ ช่วงแรกจะมีเขื่อนป้องกันตลิ่งนะคะแล้วก็ปีที่แล้วมันฟันหลอประมาณร้อยเมตรน้ำมันจะเข้าตรงนี้เยอะเพราะว่ามันฟันหลอเขารองบในการป้องทำเขื่อนป้องกันน้ำท่วมซึ่งปีนี้แหละได้แล้วแล้วกำลังทำอยู่แต่ที่คุยกับทางโยธาแล้วคาดว่าจะจะไม่ทันถ้าน้ำมาไวเขาก็เลยใช้ลักษณะว่าบดอัดดินเหนียวแน่นเพื่อป้องกันช่วงฟันหลอไม่ให้น้ำเข้ามาได้นะคะเนี่ยอย่างในภาพอย่างที่คุณเสกเอาขึ้นจออยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
กำลังดำเนินการอยู่
ครับ อันนี้อันนี้คือบทอัดไปก่อนเลยใช่ไหมฮะทำเป็นคล้ายๆคันดินไปก่อน
ใช่ใช่ค่ะบดอัดให้แน่นเลยใช้ดินเหนียวบดอัดให้แน่นให้เท่าเสมอกับทางทางอ่าถนนทางด้านในเลยค่ะน้ำก็จะไม่เข้ามาตรงส่วนนี้แล้วเขาจะใช้เป็นผ้าใบค่ะกันข้างนอกก่อนที่จะบดอัด
อืม
เมื่อวานนี้ลงไปดูพื้นที่พอดีก็เลยได้รูปมา
ครับจุดที่เรากังวลอย่างในตัวเมืองสิงห์บุรีตอนนี้เตรียมยังไงไหมฮะ
อ๋อ ในส่วนของตัวเมืองสิงห์บุรีจะอยู่ในเขาเรียกว่าใต้สะพานบางระจันนะคะข้ามฟากอะเนาะเข้าไปในเขตเมืองเนี่ยตอนนี้ทางเทศบาลนครนะเขาก็ได้ทำประชาคมชาวบ้านนะคะเมื่อวันเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือเขาไปทำประชาคมหาแนวทางร่วมว่าเขาว่าจะจะไม่ไม่ทำแนวทางไม่ไม่ทำแนวป้องกันเพราะเดิมทีถ้าเกิดคุณเสกเคยมาเนาะด้านริมฝั่งแม่น้ำเนี่ยจะเป็นบ้านคนซึ่งตรงเนี้ยไม่มีเขื่อนแต่ปีเนี้ยได้เขื่อนแล้วได้ผู้รับจ้างแล้วแต่ว่าคาดว่าจะจะยังสร้างไม่ทันนะคะเพราะว่ามันจะขึ้นมาปีที่แล้วเนี่ยเอากระสอบทรายไปกั้นริมถนน
อืม อืม
มันมันไม่อยู่ค่ะ
อืม
เขาก็เลยว่าปีนี้เขาเขาจะไม่กั้นเขาจะใช้มากั้นอ่าใต้สะพานเลยคือกั้นไม่ให้เข้าเมืองให้เข้าเขตเมืองค่ะได้เตรียมกระสอบทรายเข้าไว้แล้วตอนนี้เขากำลังเตรียมกระสอบทรายกันอยู่ถ้าน้ำปล่อยมาเมื่อวานได้คุยกับทางผอ.
ฝ่ายป้องกันของเทศบาลโดยท่านผู้ว่าลงไปเมื่อตอนหัวค่ำนะคะเขาก็บอกเหมือนกับว่าถ้าเกิดเข้ามาประมาณสักพันแปดพันเก้าเนี่ยเขาจะเริ่มค่อยๆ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 วางแนวให้แล้วก็ตอนนี้มีเครื่องเครื่องสูบน้ำของชลประทานเขาขอรับสนับสนุนไปนะคะตอนนี้ติดตั้งอยู่แนวสันเขื่อนในเมืองอะค่ะ
อืม อืม ครับ
เจ็ดตัวแล้ววันนี้เห็นว่าจะได้มีอีกห้าตัวค่ะที่จะมาตั้ง
ครับ
standby เพื่อที่จะพร้อมปฏิบัติงานเลยนะคะตอนนี้นะคะ
ในตัวเมืองสิงห์บุรีจุดที่เคยท่วมกันบ่อยๆก็คือแถวแถวใต้สะพาน
ใช่เขาเรียกหมู่บ้านชุมชนบางแคนอกบางแคใน
อ่า
จะอยู่ในเขตเทศบาลและต่อด้วย ตำบลบางกระบือซึ่งเป็นของอบต
ครับ
มันจะอยู่ริมแม่น้ำเลยค่ะคุณเสกอยู่ริมแม่น้ำเลยตรงนี้จะถ้าน้ำเข้าขนาดนี้น้ำจะท่วมเข้ามา
ครับ บางแคนอกบางแคในนี้ระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาสักเท่าไหร่ฮะถึงถึงจะเริ่มกระทบครับ
เมื่อวานปีที่แล้วเนี่ยสองพันห้าจะเริ่มเอ่อขึ้นมาประมาณสองพันห้า
อืม ครับในจุดที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอย่างเช่นของโยธาอะไรเงี้ยฮะที่เป็นเขื่อนป้องกันตลิ่งเยอะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จตอนนี้ตอนนี้เขาแก้ปัญหายังไงไหมครับ
ก็มีบางส่วนที่เขาที่ที่ที่เคยบอกว่าเขาก็ปั้นคันดินเสริมบางส่วน
อืม
เขาก็เริ่มทยอยปั้นคันดินเสริมแล้วนี่มีในส่วนของทางอบจนะคะ
อืม
อบจเขาก็ได้ลงพื้นที่ไปปั้นคันดินเสริมในส่วนของประสุขหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่สองของประสุขซึ่งปั้นมาเชื่อมต่อกับอ่าเขื่อนป้องกันน้ำท่วมของของทางโยธาที่เขาดำเนินการอยู่
อืม
แต่ก็ยังไม่เสร็จดีแต่แต่ที่คุยกับเขาก็คือว่าถ้าน้ำมาในระดับ สองพันห้าร้อย เนี่ยเขื่อนเนี้ยจะจะกั้นอยู่ที่โยธายังทำไม่เสร็จนะคะอันนี้ค่ะส่วนหนึ่ง
ปีที่แล้วสิงห์บุรีก็ก็หนักหนาสาหัสพอสมควรนะฮะถนนหนทาง
พอสมควรเพราะว่าพนังมันพังคุณเสกแต่ว่าเราก็สี่ภายในสี่วันเราก็เข้าสู่ภาวะปกติเพราะตอนนั้นทางท่านผู้ว่ามาใหม่ท่านก็บัญชาการแล้วก็ระดมเครื่องจักรแล้วพอดีท่านรองรองปลัดจะลงมาพื้นที่ด้วยก็เลยช่วยกันระดมเครื่องจักรจากศูนย์เขตสิบหกชัยนาทเขตสิบหกเขตหนึ่งเขตแปดของปภค่ะมากันทั่วเลยค่ะอย่างจุดตรงนี้นะคุณเสกที่เป็นของทัพยานะคะ
อืม
เมื่อเมื่อปีที่แล้วมันมันมอดมอดทะลุ ลอดลอดเข้าไปใต้ใต้พนังอะค่ะแล้วปีนี้ทางโยธาก็เลยเอาดินเหนียวมามาปั้นติดไว้ก่อนค่ะเพื่อป้องกันน้ำลอดเข้าไปใต้ใต้ใต้เขื่อนนะคะ
ครับ อืม ครับอันนี้อันนี้ที่ที่เครื่องสูบน้ำอันนี้เป็นที่ เดี๋ยวขอทีมงานกลับไปที่เครื่องสูบอันนี้เป็นที่อินบุรีถูกไหมฮะ
ไซฟอนค่ะที่อินบุรีไซฟอนตรงบางสมศรีค่ะ
ชมบางชมศรี
ใช่ใช่
อันนี้คือสูบน้ำจากฝั่งท่าวุ้งออกมาถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฝั่งมหาราชอะค่ะด้านแถบนู้นนะคะออกมา
อืม
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยบางสมศรีเนี่ยเขาจะมีประตูเปิด
อืม
เพื่อที่ถ้าเกิดช่วงหน้าแล้งเขาก็จะให้น้ำเจ้าพระยาเข้า
อืม
เข้าไปที่คลองมหาราชหรือเรียกว่าคลองชัยนาทป่าสักนะคะแต่พอดีว่าปีนี้น้ำเยอะเขาก็ปิดปิดประตูแล้วก็ใช้วิธีระบายน้ำออกจากคลองลงแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะไม่งั้นมันจะท่วมพื้นที่การเกษตรซึ่งตอนนี้มีน้ำข้าวรอเก็บเกี่ยวอ่ะเยอะเหมือนกันเราก็ระดมเครื่องสูบไปเอาสูบสูบน้ำออกจากนาให้ชาวบ้านอยู่ส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
อืม อืมคือแสดงว่าถ้าสมมติว่าเกี่ยวเสร็จทุ่งนี้ก็จะรับน้ำได้อีกส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมกังวลอะไรไหมฮะปีนี้เพราะหลายคนก็ห่วงว่าในช่วงปลายปลายเดือนกันยา มันจะมีฝนหนักมากเลยฮะ
ก็ก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเขาทราบเนอะว่าปีนี้น้ำมาไวคือบางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนอะด้วยจากสถานการณ์โดยรอบเลยแล้วก็น้ำฝนด้วยค่ะเขาก็เขาก็เข้าใจนะคะพอพยายามเตือนไวๆอ่ะเขาก็ยังแต่เขาก็พูดว่าเอ๊ะทำไมปีนี้มาไวแล้วก็บอกว่าทีนี้มันอยู่ที่ฟ้าฝนฝนมาตกทางเหนือแล้วน้ำมันปล่อยมาเยอะเขาก็ต้องทยอยปล่อยดีกว่าเขาปล่อยมาแบบพรวดเดียวแล้วเรารับมือไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามประชาสัมพันธ์อยู่ท่านผู้ว่าก็เป็นห่วงท่านลงเองเสาร์อาทิตย์ท่านก็ลงไปเองกับคุณนายดูความเอ่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านเลยนะคะเนี่ยอันเนี้ยโอเคเลยค่ะแล้วชาวบ้านเขาเข้าใจแล้วก็รับได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับมีบ่นกันบ้างไหมฮะท่วมอีกแล้วท่วมทุกปีเลย
โอ้อันเนี้ยไม่มีบ่นเลยแต่แค่บอกทำไมปีนี้มาไว
อ๋อ
บอก <laughs> ทำไมปีนี้มาไวอะไรเงี้ยค่ะ
คือคนริมน้ำก็จะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ใช่เขาคือเหมือนกับตรงที่เข้าเนี่ยมันคือเป็นจุดเดิมๆอย่างบ้านหลังแรกเนี่ยลุงแก่ๆแล้วเนาะแกเลี้ยงไก่แกก็บอกถ้าน้ำมาเนี่ยแกก็จะอยู่บ้านที่สระบุรี
อืม
ก็ว่าอย่างนั้นก็เลยบอกให้แกว่าถ้าเกิดมาพันเก้าสองพันลุงก็ให้ใครมารับอย่างนี้นะ
อืม อืม
เขาก็บอกโอ้มันก็เป็นอย่างนี้ทุกปีเขาก็เขาก็ดูแบบไม่ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรนะคะเพราะเขารับสภาพว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราดูแลด้วยหลังจากนั้นเราก็คือถ้าท่วมมาเนี่ยส่วนราชการทุกส่วนก็ลงไปดูแลอยู่แล้วไม่ว่าภาคเอกชนหรือว่าของหลวงเองอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ก็ก็สบายใจตรงที่อินบุรีเราไม่ค่อยมีเรื่องที่มันมีเรื่องร้องอะไรมากมายไก่กองอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ มี
ก็เลยสบาย
มีเรื่องของการเตรียมพื้นที่ริมทางสำหรับทางสร้างที่พักอาศัยชั่วคราวไหมฮะในในสิงห์บุรี
มันก็มีเพราะว่าเนี่ยอย่างอย่างสะพานบางสงศรีเนี่ยมันจะมีถนนของทางหลวงชนบทถ้าเกิดตรงตรงที่จุดแรกที่ท่วมอ่ะที่ชีน้ำลายเนี่ยค่ะเขาจะขึ้นมาอยู่ตรงถนนตรงเนี้ยซึ่งมันไม่ไกลจากบ้านเขาแล้วมันไม่ได้ท่วมถนน
อืม อืม
ทางทางทางหลวงเขาก็ทางหลวงชนบทเขาก็จะมาทำเต็นท์ให้แล้วก็มีการจัดการจราจรค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาจะอยู่กันตรงนี้ซึ่งเราหาที่พักพิงให้เหมือนที่อพยพอะเขาเขาไม่ไปเนาะคุณเสกต้องเข้าใจว่าชาวบ้านเขาห่วงบ้านเขาก็จะขออยู่ตรงนี้เราก็ในส่วนของทางอำเภอทางจังหวัดก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อำนวยความสะดวกในสิ่งที่เขาแบบเขาขัดสนอะไรเงี้ยเราก็ลงไปเต็มที่กับปีที่แล้วก็ประมาณนี้นะคะ
อืม ห่วงบ้าน ครับ ครับสุขาเคลื่อนที่สุขาลอยน้ำเตรียมไว้พอไหมฮะ
โดยปกติปีที่แล้วเนี่ยก็ทางจังหวัดอ่ะก็ไม่มีตรงนี้เนาะไม่มีแต่ว่าเราก็พยายามหาสนับสนุนจากภาคเอกชนให้เขาบริจาคโดยการทำทำส้วมชั่วคราวอะค่ะที่อยู่ข้างทางอะไรเงี้ยแล้วบางบางอบตเองเขามีอยู่แล้วเขาก็เอาลงมาช่วยแล้วก็เราจะมีอย่างของอบจกับเทศบาลพรมเนี่ยเขาจะมีเป็นรถสุขาเลยอันนี้รถสุขาเนี่ยเราก็ไปจอดในจุดที่คนเยอะหน่อยในเนี้ยค่ะก็ก็ก็บรรเทาไปตรงนี้ได้บ้างแล้วเราก็ในส่วนของปภจะมีลักษณะเป็นเป็นส้วมกระดาษค่ะเราก็เอาเข้าไปแจกตามตามบ้านที่ข้างในที่เขาไม่ออกมา ประมาณนี้ค่ะก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติของของสภาวะแบบนี้เราก็พยายามเข้าไปแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะเท่าที่ที่ที่เราสามารถที่จะช่วยเขาได้เต็มที่เลยนะคะ
อืม ครับเอาละครับขอบพระคุณมากเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับ
อืม ขอบคุณมากนะคะคุณเศรษฐ์
ครับครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนงเยาว์เทพศิรินะครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็เป็นความพร้อมของสิงห์บุรีจุดเสี่ยง ที่จะเกิดน้ำท่วมนะครับปีที่แล้วอย่างที่บอกไปนะฮะเทศบาลตำบลอินบุรีนะครับมีจุดเสี่ยงหนึ่งจุดน้ำท่วม เราได้เห็นภาพแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือปิดเลยประตูเหล็กบานนั้นนะครับเพราะว่าปีที่แล้วน้ำลอดเข้ามาแล้วก็ท่วมแบบเร็วมากชั่วโมงเดียวท่วมหมดเลยนะฮะชาวบ้านเก็บของไม่ทันเสียหายกันเละเทะหมดนะครับแล้วก็บางจุดที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ของโยธาก็มีการทำคันล้อมกันนะครับแล้วจุดที่เป็นฟันหลอตอนนี้ก็ ใช้ดินเหนียวนะครับบดอัดเลยทำเป็นคันดินนะครับใช้ผ้าใบปิดอีกทีหนึ่งก็เป็นการป้องกัน ปัญหาน้ำที่จะท่วม ในพื้นที่ ชุมชนที่หลายคนกังวลส่วนตัวเมืองตอนนี้ก็เตรียมแล้วนะฮะระบายที่ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย จะเริ่มท่วม บางแคนอกบางแคในนะครับอำเภอเมืองสิงห์บุรีแต่ว่าตอนนี้ในตัวเมืองจะมีการเสริมเครื่องสูบน้ำเข้าไปก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะฮะอย่างน้อยๆเราได้เห็นความพร้อมของแต่ละจังหวัดแล้วนะครับสำหรับการเตรียมรับมือน้ำท่วมปีนี้นะฮะก็ ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะฮะสำหรับการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นกลางแล้วก็หลังเกิดเหตุนะครับต้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุเตรียมกันยังไงทั้งเหนืออีสานเราได้เห็นไปสำหรับหลายๆจังหวัดในการแก้ปัญหานะฮะก็ รอนะครับอย่างน้อยๆได้เริ่มทำนะครับก็จะเห็นความสำเร็จในอนาคตนะครับคือถ้าจะไม่ให้มันท่วมเลยมันคงไปไม่ได้นะฮะแต่ว่าให้มันท่วมน้อยที่สุดแล้วก็ใช้ระยะเวลาสั้นที่สุดนั่นแหละครับถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับการแก้ปัญหาน้ำท่วมเดี๋ยวตามกันต่อนะฮะช่วงนี้เรายังติดตามกันสำหรับเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วม ไปดูหนึ่งคดีครับคุณผู้ชม ก็จะบอกว่าจะดวงซวยก็ไหมก็ก็น่าจะก็น่าจะใช่ เนี่ยนะฮะ คือคดีนี้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตคุณผู้ชม ปัญหาคือชายคนในภาพนะครับเขาไปขอทำบัตรประชาชน แล้วก็ไปติดต่อ ราชการที่อำเภอเมืองภูเก็ตคุณผู้ชม ปรากฏว่า ลืมหรือไม่รู้ว่าตัวเองมีหมายจับ ไปติดต่อขอเอกสารเอกสารที่ราชการที่อำเภอเมืองภูเก็ตปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปทำนะครับดำเนินการให้นะครับขอเอกสารปรากฏว่าพอเข้าไปตรวจสอบในระบบคุณผู้ชม มีหมายจับ ศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้า นะครับ ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้นฐานเป็นเจ้าพนักงานมีเจ้าหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการใดเข้าไปมีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น นะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสองแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ด ซวยเลยคุณผู้ชม ลืมหรือว่ายังไง ไม่คิดว่า ไปขอเอกสารทำบัตรประชาชนที่เทศบาลจะถูกจับซะงั้น นี่นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับใครที่หนีคดีตรวจสอบรายละเอียดให้ดีนะฮะไปติดต่อทำ ธุรการด้านเอกสารที่อำเภอ อาจจะไม่ได้เอกสารนะครับแต่ว่าอาจจะติดคุกแทนนะฮะก็ฝากกันไว้นะครับตรวจสอบกันให้ดีนะฮะตอบให้เคลียร์วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ